โอ้โหด่านดีซะด้วย
ในบ้านแบ็คแฮม
เฮ้ยแต่ด่านนี้โดดตู้ได้คุณ ตู้โรงเรียนอะตู้โรงเรียน
นะครับแบบนี้โดดตู้ได้
ตู้โรงเรียนแล้วก็ตู้ตู้บ้าน
โอ้โห
ฮิลบิลลี่หรือเปล่า
ปาร์ตี้ เฮ้ยฮิบิลี่หรอโดดตู้ได้นะ
บิลลี่
อยู่โรงเรียนอยู่โรงเรียนอยู่โรงเรียนตู้ตู้รอบไปสวยเลย
อยู่บ้านเล็กมีแต่เครื่องมันกำลัง
เฮ้ยอยู่กับผมว่ะ
ว่าอยู่โรงเรียนนะ
อยู่กับผมว่ะอยู่กับผมว่ะ
ห้องห้องวีบ้านใหญ่นะ
โอเคโอเคอยู่กับผมนะอยู่กับผมนะ
อยู่บ้านปาร์ตี้
อยู่บ้านเล็ก
มา
เอ้ยไปแล้วไปไปยังอยู่ไปแล้ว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 ฮิบิลี่จุกเด็กกับมันได้นะ
อยู่โรงเรียน
ผมอยู่ตู้บ้านใหญ่อะไอ้ตู้โรงเรียนอะถ้ามามาก็มาได้นะอยู่ด้านบนอะตู้โรงเรียนอะ
เดี๋ยวผม เอ้ยมันทำไมมันชนอย่างเดียวแล้ว
ไม่รู้ สงสัยมาฝึกมั้ง ฝึกวิเนี่ยตู้นี้ก็ได้เนี่ยตู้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 ตรงนี้ก็ได้นะ
บ้านเรียนโรงเรียน ใช่ครับตู้เนี้ยสวยมากเลย
เออตู้นี้สวย
ชิบหาย
แต่ก็ใช้บ่อยไม่ได้นะ
จะใช้บ่อยมันมันจ
ใช่มันรู้มันรู้
เหมือนเราจะรู้แล้วว่าใครจะตายคนแรก
ใช่ฉันเองล่ะ
เฮ้ยลากใส่ไหมเนี่ย
เขาสายลากใส่อยู่แล้วคุณไม่ต้องห่วง แต่เครื่องหมดกำลังแต่เครื่องหมดกำลัง
ไม่เป็นไร
ำเฮ้ยฆาตกรปีกด้วยโอ้โหเนี่ยความน่า
ใช่ปิงด้วย
บ้านเล็กนะ
เอาเลยเต็มที่ อย่าเพิ่งเปไม้นะ
<laughs>
วนก่อนนะฮิวิลี่ถ้าถ้าฮิวิลี่ไม่ใช้เลื่อยก็อย่าเพิ่งเปไม้
หลุดนะ
อ้าวเฮ้ยอยู่ๆหลายใจเฉย
กันหน้าต่างกันหน้าต่างกันหน้าต่าง
โอเคมีหน้าการหน้าต่าง
หน้าต่าง
ฝากซ้ำด้วย
โอเคห
ซ้ำซ้ำอะไรซ้ำเครื่องเหรอ
ลายใจนะหลายใจนะ
เครื่องมันเล็กอ่ะ
หลายใจนะ เหมือนคุณคิวเลยหลายใจนะ
บ้านเล็ก
คุณคิวเป็นคนหลายใจนะหลายใจเหมือนคุณคิวเป๊ะ
อืม ไม่เหมือนผมรักเดียวใจเดียวครับ
เหมือนดิ
ไม่ทันว่ะ
ฟู่
โมนะ เหียลมแล้วหนึ่งคน
เออ เหมือนเหมือนเราจะได้คนแรกแล้วอะ
ลุงนี้น่าจะบอกให้มาบ้านใหญ่ดีกว่าจะได้แบบโดดตู้ให้
โอ้
แต่บ้านปาร์ตี้ก็โดดตู้ได้นะนะ เอ้าชิบหายเห็นกูเฉย
เข้าเข้าไปแล้วครับตอนนี้
เรียบร้อย
ไม่เข้าหลังบ้าน ผีอยู่ในบ้าน เข้าไประวังระวังระวัง
อ่าปั่นไปแล้วเดี๋ยว
อยู่ผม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 
เห็นนะ
ผมไปดึงครับ
ผีอยู่หน้าบ้านผีอยู่หน้าบ้าน
อยู่ผมเอาเลยอยู่ผม
ทันอยู่
เดี๋ยว
อยู่ผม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 ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
โหมันเฝ้า
ไม่ไม่เขาแค่เล่นตรงนี้เฉยไม่ได้ว่า
ช่วยเลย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 ฉีกมาให้แล้ว
ครับ ได้ผมได้
เออเออเออไปก่อนไปก่อน
สายค้อนว่ะ
ได้มีไว้เดินทางครับ
เฮ้ยไม่หลง
คุณนิวได้ยังผมจะได้ปั่น
ว้า แม่งเอ้ยทำไมตรงนี้ไม่มีไม้ออมมีนี่หว่า
มาไม่ทันเองหรือเปล่า
ไม่ฉีกไม่ได้ผมฉีกไม่ได้
จะขอขาววะ
ผมฉีกไม่ได้
โลหิตกังวาน
ฉีกไม่ได้เอาให้เสร็จเลยคุณคิวเอาให้เสร็จเลย
โลหิตกังวาน
เสร็จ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 
ไปไปเครื่องไปเครื่องเสร็จไปเครื่องเสร็จไปเครื่องเสร็จช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้ไปเครื่องเสร็จ เฮ้ยเฝ้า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 
ว้าว
มึงโดนจู๊ทีมึงเฝ้ากูเลยเหรอ เอ้ยไปข้างบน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 ระวังด้วยไปข้างบน
บนไหนบนบ้านเหรอ
บนป่าบ้านบ้านปาร์ตี้บ้านปาร์ตี้ไปหาไอ้ด้า ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เห็นผมวะเห็นเห็นเห็นผมเห็นผมเห็นผม
เฝ้าเลยว่ะเฮ้ย
ที่ผม
เฝ้าเลยเฮ้ยเฝ้านะ
ได้ผมได้ผมได้
เฝ้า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 
กดไลค์ กดไลค์แล้วฉีกไปเลยก็ได้นะมันไอ้นี่นะ
ไลฟ์ก่อน
ยกเลยยกเลย
ล้ม
มีทางหลังไหมครับ
ขอโล่งๆ
คิวไปแล้วจะมีไหม
เออเป็นไงล่ะสเต็ปส่องไฟพี่อะสวยน้อง
ถอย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  ไปวิ่งเข้าไปเลยนะ
ไม่เหมือนใครบางคนนะ
บ้านเล็กได้นะบ้านเล็กได้มาเลยมามามาเลยเลย
โอเคโอเค
มาแล้ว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 
ไม่เหมือนใครบางคนนะไม่เหมือนใครบางคนนะ
เฮ้ยจันดูไม่ได้นะติดหมดกำลังอยู่
ไอ้เหี้ยโลหิตกังวานด้วย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เปนะเอ้ากันหน้าต่างไม่สวย
ไปเลยไปเลยไปเลยก็ได้
หน้าต่างหน้าต่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปรอตู้บะเล็กใหม่ให้เอาผมเอาผม
เชี่ยแม่ง
เอาผม
มันแตะปิดแตะเพื่อหมดกำลังผมนึกว่ามันนับกับไอ้ที่ทับซ้อนได้ด้วย
เอาผม เอาผม
ไม่ได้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 
อุ้ยโอ้โหตายยากไปแล้ว นึกว่ามันจะตีจริงๆเมื่อกี้ถ้ามันตีมันตีถึงอะนะ
เข้าบ้านเล็กมาวะมันเข้าบ้านเล็กปะ
สุดท้ายมันไม่ตีเข้าไปเล็กเข้าไปเล็กเข้าไปเล็ก
มันไม่เข้า
ไม่เอาไม่เอาไม่เข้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 าอยู่ด้านนอกรอช่วยเลยคุณคิว
บาร์บีคิวบาร์บีคิวบาร์บีคิว
ระวังคุณคิว บ้านเล็กยังไม่ได้ใช้ไม้เหรอ
มาแล้ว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 ใช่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 
โอเคโอเครับทราบ เด็กกูคนแรกแล้วสินะ
เดี๋ยวผมไปดึงนะ
จุ่มเลยไหมกลับมา
จุ่มเลยจุ่มเลยจุ่มเลย
กลับมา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 
คุณรอตู้ดิ
โอ้กูลืมมีเลือดไหล
โอ้ยเดินติด
กูฉีกเลยกูฉีกเลยกูฉีกแล้ว
โอ้ล้ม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 โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเดินติด
ไปส่องไฟด้วยไม่ไม่รอส่องไฟให้ด้วยกูบอกเลย
อุ้มอุ้มอุ้มเอ้ยยังยังยังหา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 
หาดิมันมันอยากมันอยากซ้ำผม
นะ
รีบปั่นไฟรีบปั่นไฟเร็วเร็วเร็ว
ขออยู่นะ
อุ้มแล้วอุ้มแล้วอุ้มแล้ว
ปั่นเร็วผมปั่นอยู่บ้านใต้ดินนะมามาหาผมได้นะ
ได้ได้
บ้านใต้ดินนะไม่ใช่ไม่ใช่โรงเรียนนะ เฮ้ยบาร์บีคิวเอ้ยบาร์บีคิวเหรอมาหาผมปะ
แงนไปแล้วแงนไปแล้วแงนไป
บาร์บีคิวบาร์บีคิวบาร์บีคิว
ไม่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 
มาหาผมปะ
เดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่ไปบ้าน
โอเคโอเคโอเค
มี
สองคน
มีมีบาร์บีคิวมีมี
ผมจุ่มเลยนะ
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับคุณบิ๊ก
อยู่กับผม
ไปช่วยได้เด้อ
เฮ้ยค้อนน่ะค้อน
มาแล้ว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 
สวัสดีผู้ผู้เข้ามาใหม่ทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ
ไปช่วยได้เด้อ
ช่วยได้ผมช่วย
กลับมา
กลับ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 
ซ้ำอ่ะ
ไม้ยังไม่ใช้นะไม้ยังไม่ใช้
ไม่ใช้
อุ้ยล้มเอ้ย
เหลือเยอะเหลือเยอะ
ชิบหาย
เอ๊เห็นแววแล้วเว้ยเห็นแววแล้วว่าใครคนแรก
ล้มจริง ไอ้เหี้ยโอ้ยกดผิด
เห็นแววแล้วเว้ย
ผมเห็นแววแล้ว
เห็นแววแล้วว่าใครคนแรก
ก่อนมันคู่
แววเสียงเลไลนะรู้จักว่า นิยายนะนิยายของที่หยดเฮ้ยใครลากมาเฮ้ย เฮ้ยมีคนลากมานะ
ยัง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 อยู่บนอยู่บน
อุ้ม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  อุ้มอุ้มอ่ะยัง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 
แววเสียง
ยังยัง
อุ้มแล้วอุ้มแล้วอุ้มแล้ว
เลไลนะ ลงลงมาฮิวกันก่อนลงมาฮิวกันก่อน
ได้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 
ได้ได้ได้
รู้สึกรู้สึกเหมือนจะได้คนแรกแล้วอ่ะ
ยังมีคนช่วยอยู่เฮ้ยโอ้เจ็บกันหมดเลยนี่หว่าฮิวก่อนฮิวก่อน
ใช่ใช่ฮิวกันก่อน
เอาไอ้ไม่ไม่ผมต้องฮิวคุณก่อนดิคุณคุณมีกดไลค์อ่ะ มานี่ว่ะทันทันอยู่เอาแค่คนเดียวก็พอเอาแค่คนเดียวพอเอาแค่คนเดียวพอเดี๋ยวเข้าตู้ให้
ปวดอยู่
เอาแค่คนเดียวพอ ให้เขาไปช่วย
กลับมากลับมากลับมา
โอเคโอเคโอเคงั้นฮิวฮิว
เฝ้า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 
ให้เขาไปช่วยให้เขาไปช่วยเราเดี๋ยวฮิวกันก่อน ถ้าช่วยไม่ได้ก็กดไลค์ไปก่อนก็ได้กดไลค์อะกดแชร์กด subscribe อะ
ผมมี ไอ ดี
มาปะวะผมไม่มีนะ ช่วยได้ปะ
น่าจะได้แค่กดไลค์อ่ะ
โอเคกดไลค์ก็พอกดไลค์ก็พอ
ยีเห็นผมอะ
วิ่งไปกดไลค์ก็ได้ แล้วคุณก็ฉีกไป ไปเถอะ
เฮ้ยจริงๆผมผมเข้าจริงๆจริงๆผมผมเข้าไปเทรดได้นะ
เฝ้าจัดเลยอะ เพราะผม
เออ
ผมมีขวด
ว่าผมน่าจะตายนะ
เออเออได้ได้ได้คุณเอดะให้ให้ด้าให้ด้าไปให้ด้าไปให้ด้าไปช่วยให้ด้าไปช่วย
ผมน่าจะตายแล้วนะ
ผมไปช่วยเองก็ได้
ช่วยทันช่วยทันเพราะว่ากดไลค์นานกดไลค์นานกดไลค์นาน
เฝ้าจัดเลย
สามสิบวิอ่ะ
เครื่องนี้เสร็จนะเครื่องนี้เสร็จ
ไล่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 
เครื่องนี้เสร็จ
แล้วผมอยู่แล้วผมอยู่
จะไล่ผมกำลังเข้าไป ยอมเทรดเลย
โถ่เอ้ย
ย่อสองที
กะว่าจะได้คนแรกแล้วเนี่ยได้ปะ
สามที
ไป
ไปครับไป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 
อืม
เอาผมเอาผมเอาผม
เดี๋ยวผมไปรอผมไปรอโรงเรียนนะรอโดดตู้โรงเรียนให้แป๊บนึงแป๊บนึงใกล้ถึงแล้วเอา
จุ่มเลยได้ไหม
โอ้เชิด
ใกล้ถึงโรงเรียนนะอืม
นั่นแย่
เรียบร้อย
กันหน้าต่างบาร์บีคิวโลหิตกังวานอะไรเพิร์กวะลืมแต่เครื่องมือกำลังครบ
อ่าไม่ใช่อ๋อใช่แต่ว่าคนนั้น
ใช่ครบแล้ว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 แต่เครื่องหมดกำลังครบแล้วครบแล้วไปไหนไปไหนไปไหน
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ไป
โอเคโอเคแล้ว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 
บ้านเล็กปะ
เล็กโอเคผมเอง
เครื่องอีกเครื่องหนึ่งอยู่ไหนอะ
อยู่ใต้ดิน
มีบ้านเล็กครับ
ใต้ใต้ดินซาวไซเนียงอ่ะปั่นแล้ว
ใต้ดินปั่นแล้วใต้ดินปั่นแล้วใต้ดินปั่นแล้ว
ไปกันแล้ว
ปั่นแล้วเหรอ
เดี๋ยว
บ้านใหญ่ปั่นยัง
ปั่นแล้วด้วย
ไม่ไหนปั่นแล้วเหลืออะไรอีกอะ
บ้านเล็กบ้านเล็กยังไม่ปั่น
โอเค
บ้านเล็กยัง
โอเค
เดี๋ยวผมบ้านเล็ก
โอ้ย
ถ้าตายถ้าตายก็โทษคุณคิวนะคุณคิวไม่ปั่นไฟ
เดี๋ยวผมปั่นอยู่นะปั่นเสร็จไปเครื่องนึงนะ
ไม่คุณคิวไม่ปั่นไฟนะตอนเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยต้องตีต้องตีเพื่อน
ตอนนี้คุณคิวไม่ปั่นไฟนะอืม
จะปั่นยังไงอ่ะอยู่บนหัวเลยนะโห้ล
ปั่นได ปั่นได้
เครื่องหัว
ล้ม
เราเรา
เฮ้ยตี
ยาก
เราก็แค่
ก่อน
ตายยาก
เราก็แค่หาเครื่องอื่นนะ
เครื่อง หลังมันใหญ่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 
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมใช้ขวดใช้ขวด
หลังมันใหญ่มีเครื่องใช่ไหม
มีเครื่องหลังมันใหญ่ มีเครื่องมีเครื่อง
โอเคโอเคเดี๋ยวผมปั่นบ้านเล็กให้แยกปั่น
เฮ้ยหลงไฟ
ล้ม
ล้มไหนวะ
เฮ้ยคุณคิวช่วยอะไรเดี๋ยวผมปั่น
ล้มไหนอะ
ได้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 
ผมใช้ขวดนะเมื่อกี้นี้
ล้มตรงไหนอะเมื่อกี้
ล้มอยู่ใต้บ้านบ้านใต้ดิน
ใช่ผมอยู่บ้านใต้ดิน
แขวนตรงไหนวะโอ้โหแขวนใกล้กูอีก
บาร์บีคิว ไปบ้านเล็ก
เออ
ผมกำลังไป
ผมเนียนอยู่ผมเนียนอยู่ เฮ้ยมึงเห็นด้วยอ่ะ โอเคกูคนแรกแล้วล่ะ
ว่าเราได้คนแรกแล้ว
ช่วยดิช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลย
จริงเราได้คนแรกแล้วครับปู <laughs> เราได้คนแรกแล้วครับปู
กะจะวิ่งมาช่วย
พับเลย
กะจะวิ่งมาเทรดกะจะวิ่งมาเทรด
ปรากฏ ปรากฏเราคุณคิวแทน
เออ
กูกะจะวิ่งมาเทรดนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วครบแล้วครบครบสามเครื่องแล้วเจอแล้วเจอแล้วคุณคิวคิววัน
มีมือถือผมมีมือถือ
ครบสามเครื่องแล้ว
เสียงใกล้จังเลยอะคุณ
เฮ้ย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  ไม่ได้ยิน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 หูไม่ดีเออหูไม่ดีไอ้โง่ไม่ดีกูเนียนเลย <laughs> เนียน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  หูไม่ดีนะหูไม่ดีนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วปั่นปั่นปั่นเอาปั่นได้คนเดียวเอาเวน
เอาเลยไปเลย อ๋อใช่เหรอโอ้ยอีเวนเอ้ย
เสร็จแล้วหนุ่ม
ไม่ต้องผ่านแล้วมันเสร็จแล้วน่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
เนี่ยประตูจะรอเปิดประตูเลย
ไปไปไปรอประตูรอประตู
เนี่ยประตูอยู่ตรงนี้ไง
เราได้ฮิวฮิวก่อนไม่ไม่เออคุณอ่าชิบหายได้ฮิวพอดีเลยเวนเอ้ย
วันนั้นผมมีไอเดีย <laughs> ไอเดียติ
เอาแต้มสักหน่อย เปิดเลยเปิดประตูอยู่ใกล้ๆเลยคุณมาได้เลยอยู่ตรงบ้านใหญ่พอดีเลย โรงเรียนพอดีเลยเร็ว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  เดี๋ยวสักพักนะเรื่อยเรื่อยมาติดหลังคุณคิวนะเราก็จะดีใจกัน
อืม
ผมลงทางนี้ไม่ได้แล้วครับ
เปิดประตูออกเลยแล้วกัน
เร็วเร็วเร็วเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
แตก
เร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยไม่รอช่วยเขาเหรอเฮ้ย
เอาเหี้ยแล้ว
ไอ้ปู
เฮ้ยไม่รอช่วยเขาเหรอ
ไปพร้อมกัน เปิดประตูเลยมามาเร็ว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 
เฮ้ยเราเราว่าเราได้เราได้คนแรกแล้วว่ะเราได้มา
จะไปยังไง
เรา
ได้มาได้มาได้ตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเลย
เราได้คนแรกแล้วอ่ะ เราได้คนแรกแล้วว่ะ
ได้คนแรกแล้วเป็นกำลังใจให้ครับ
มาได้คุณมาได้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 
เป็นกำลังใจให้ครับสู้
วันนี้ใครกล้าบล็อกบ้างเหรอผมไม่กล้าบล็อกแล้วหนึ่ง
เรียบร้อยนะมีคนตายแล้วหนึ่งมีคนตายแล้วหนึ่งเย่มีคนตายแล้วเว้ยแต่เขาเชื่อคำพูดผมด้วยนะ
โยกครับ
ไปละลาก่อน
เขาเชื่อคำพูดเราด้วยนะ
ไปแล้ว
รอรอส่องไฟก่อน กูไม่ทันโอ้ยได้คนแรกแล้วเว้ยได้คนแรกแล้วเว้ย
ไม่ทัน ได้แล้วครับได้แล้ว
คุมแล้ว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 
เออได้คนแรกแล้วนะ
บล็อกก่อนแล้วกัน
คุมแล้ว
เหี้ย
แต่เขาเชื่อคำพูดนะ มาได้นะ
ได้คนแรกแล้ว มาได้
เขาเชื่อคำพูดนะ
ไม่กล้าบล็อกกันดิตัวเนี้ย
ไม่มันบอกไม่ได้ตอนนี้ยังไงยังไงก็
ทำไมอ่ะ
บล็อกไม่ได้ครับ
บอกไม่ได้
มาเปิดกระดานมาเลยหนุ่ม